สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel นะคะ วันนี้นะคะ Ivy ก็จะเป็นพลังงานนะคะ Random สิบแปดบวกนะคะ อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้นะว่าเป็นเช่นไร แล้วเราก็จะไปต่อด้วยความรักความสัมพันธ์ของคุณ และคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ เขาอยากจะ สิบแปด บวกอะไรกับคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ว่าตัวคุณเองเป็นเช่นไรนะคะ ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองบางครั้งนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองยืน หรือนั่งก็ได้แล้วแต่รอคอยความชัดเจนจากฝ่ายตรงข้ามของคุณ ตอนนี้รู้สึกว่าตัวคุณเองนะคะ หลงไหลในธรรมชาติมากๆนะคะ บางคนชอบปลูกต้นไม้ ชอบไปเที่ยวในแหล่งที่มีต้นไม้เยอะๆ เที่ยวป่า เที่ยวภูเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มนะคะ อาจจะบางคนอยากจะซื้อปลามาเลี้ยงนะคะ หรือไม่ก็ชอบทานปลานะคะ ช่วงนี้นะคะ หากตัวคุณเองในเวลานี้นะคะ มีความเข้มแข็งมากๆ มีความเข้มแข็ง มีความมุ่งมั่นพยายามที่จะทำงาน บางคนน่ะ แบบจับงานประมาณหยับจับเยอะมากอ่ะ คือสิบอย่าง บางคนเต็มที่เลย เต็มที่คือสิบอย่างอ่ะ จับสิบอย่างเลยอ่ะ แบบจับนู่นจับนี่จับนั่น คือแบบบางคนอาจจะขายของก็ได้นะคะ จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าได้หมด หรือไม่ภายในเดือนสิบนะคะ ตัวคุณเองนะคะ จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะตั้งใจทำนะคะ ภายในเดือนสิบนี้นะคะ คุณมองว่าสักวันหนึ่งนะคะ คุณและคนที่คุณนึกถึงอยู่เวลานี้นะคะ จะได้มีโอกาสไปนั่งทานอาหารกันนะคะ ริม ริม ริมน้ำนะคะ หรือริมทะเลนะคะ หรือไม่ก็ในสวน บางคนอยากจะดื่มกาแฟด้วยกัน อยากจะไปแบบเฮฮาปาร์ตี้กันสองคนนะ อาจจะเป็นแบบมีความรู้สึกว่าเหมือนอยากจะไปนั่งพอดรักกันสองคนนะคะ ที่ริมบึงก็ได้นะคะ เลขที่เกี่ยวกับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ จะเป็นเลขที่บ้านทะเบียนรถทะเบียนบ้านอะไรได้หมดนะ หรือไม่คนก็ชอบก็เอาไปเล่นได้นะ สามสิบห้า นะคะ เลขห้า เลขสามสิบสี่นะคะ เลขสิบ แล้วก็เลขสองศูนย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ เขาอยากจะสิบแปดบวกกับคุณอย่างไรนะคะ คุณอยากจะสิบแปดบวกกันเช่นไรนะคะ กำลังมองว่าตอนนี้นะคะ ฝ่ายผู้หญิงกำลังงอนอยู่นะคะ คุณผู้ชายค่ะ คุณผู้หญิงของคุณนะคะ เขางอนคุณอยู่นะคะ คุณเคยคิดว่าอีกสามเดือนข้างหน้านะคะ จะได้เจอกันนะคะ แต่ว่าไพ่มันกลับหัวนะ คุณและเขาอาจจะไม่ได้เจอกันนะคะ ในสามเดือนนี้ยังไม่ได้เจอกันนะ คุณผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาอยากที่จะให้คุณผู้หญิงนะคะ อยู่ข้างบนตัวเขานะคะ และเขาก็จะเป็นคนอยู่ข้างล่างนะคะ หากมีอะไรกันเนาะ แล้วอยากคุณผู้ชายเนี่ย อยากจะ หอมแก้มนะคะ แล้วอยากจะให้คุณผู้หญิงนะคะ ล็อกคอเอาแขนทั้งสองข้างนะคะ ล็อกคอคุณผู้ชายไว้เอามาจูบนะคะ แล้วคุณผู้ชายก็จะค่อยๆที่จะ เริ่มความสัมพันธ์นั้นที่บนเตียงนะคะ นี่จริงๆด้วยนะ ภายในหกเดือนนี้นะคะ คุณและคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ อย่างช้านะคะ อย่างช้าภายในหกเดือนนะคะ อย่างเร็วก็ภายในยี่สิบวันนี้ ภายในยี่สิบวันอย่างเร็ว อย่างช้าก็หกเดือน หลังจากที่คุณได้มาดูคลิปนะ คุณและคนที่คุณมีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ย เขาจะพาคุณไปที่ที่ธรรมชาติ ได้ไปดื่มไวน์หรือไม่ก็ไปทานอาหาร ริมน้ำ หรือไม่ก็ที่มีแหล่งน้ำนะ หลังจากนั้นเขาก็จะได้พาคุณไป นอน โดยไปนอนคือไปพักผ่อนนะประมาณนี้ แล้วก็คุณผู้ชายจะอยู่ข้างบนคุณผู้หญิงนะ นี่ไงจะได้มีกินอาหารด้วยกันนี่นะคะ คุณผู้ชายคนนี้เขาจะมาง้อคุณผู้หญิงนะคะ จนสำเร็จเลยนะคะ แล้วเขาก็จะพาคุณผู้หญิงนะคะ มาทานอาหารแล้วก็มา คุยกันนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ กำลังมองว่าตอนนี้นะคะ คุณผู้หญิงนะคะ มีความแบบ คิดถึงอ่ะ คิดถึงผู้ชายคนนี้มากๆนะคะ คิดถึงโดยแบบกลางคืนเนี่ย เอารูปขึ้นมาดูนะคะ เอารูปของคุณผู้ชายขึ้นมาดู เขาอยากที่จะให้คุณผู้ชายนะคะ คุณผู้หญิงคนนี้นะคะ อยากให้คุณผู้ชายนะคะ จุ๊บจุ๊บนะคะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บน้องน้อยของคุณผู้หญิงด้วยนะคะ แล้วคุณผู้หญิงบอกว่า คุณผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาจะชอบนึกถึง <coughs> นึกถึงคุณผู้ชายคนนี้อยู่ตลอดเวลาเลยอะ อาจจะประมาณเมื่อตอนหกเดือนที่แล้วอะ หกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณและเขาอะได้เจอกันหรือไม่ คุณและเขาเคยจะ ส่งรูปภาพ ถึงกัน แล้วคุณผู้หญิงคนนี้เขาชอบที่จะเอารูปของคุณผู้ชายเนี่ยเข้ามาดู บางคนก็อาจจะแบบ อาจจะเคยมีอะไรกันแล้วก็ได้ แต่ว่า คุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะชอบที่ นึกถึง คืนนั้น คืนที่ คุณและเขาเคยมีอะไรกันอะไรประมาณเนี้ย ไพ่ใบสุดท้ายออกมาว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ หากคุณและเขาได้เจอกันเนี่ย คุณและเขามีความรักที่จะมอบให้กันอย่าง หวานหอมและก็ลึกซึ้งมาก คุณผู้ชายอยากที่จะ เข้ามาโอบกอดคุณผู้หญิงจากด้านหลัง ด้วยท่าที่ยืนนะคะ แล้วคุณผู้ชายก็ มาหอมซอกคอคุณผู้หญิงเนาะ แล้วจะเอามือทั้งสองข้างนะคะ ของคุณผู้ชายนะคะ จับไปที่สะโพกของคุณผู้หญิงนะคะ โดยที่ให้คุณผู้หญิงนะคะ ยังใส่ชุดชั้นในอยู่นะคะ แต่ว่าเสื้อผ้าข้างนอกเนี่ย คือถอดออกหมดแล้วนะคะ กำลังมองว่าตัวคุณผู้ชายหรือไม่ก็คุณผู้หญิงนี้นะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ จะมีสัตว์เลี้ยงนะคะ เป็นสีน้ำตาล ตัวสีน้ำตาลหรือสีดำ บางคนเลี้ยงแมวนะคะ สีดำ บางคนเลี้ยงสุนัขสีดำก็ได้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเลขที่คุณรอคอยอยู่นะคะ ว่าจะเป็นเลขอะไรนะคะ คนรอคอยเลขไอวี่อยู่นะคะ แบบไม่อยากจะดูดวง <laughs> อยากดูเลข โอเค เลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ที่ว่าเลขนำโชคก็จะเป็นเลขหก เลขหนึ่ง และก็เลขสองค่ะ ขอให้คุณนะคะ โชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้วินะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย